สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ 1082 กับภาคสงครามโลกครั้งที่ 1 ก่อนอื่นก็เช่นเคยครับต้องขอบคุณทุกๆคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่โดเนทสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งกดเข้ามาดูคลิปนี้ครั้งแรก เนื้อหาในส่วนนี้นั้นจะเป็นเนื้อหาแบบตัวเต็มโดยละเอียดไม่ใช่การสรุปหรือว่าเป็นการสปอยแต่อย่างใดสำหรับท่านไหนที่ต้องการเนื้อหาแบบกระชับนะครับก็เดี๋ยวรอ ช่องสรุปทำก็แล้วกัน อีกอย่างนึงนะครับเนื้อหาในส่วนนี้นั้นจะเป็นการแปลเองจากอังกฤษมาเป็นไทยรวมไปถึงให้ Google ช่วยแปลในบางตอนเช่นนั้นแล้วอาจจะต้องมีข้อผิดพลาดรวมไปถึงความคลาดเคลื่อนในชื่อของตัวละครยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเนื่องจากเนื้อหานั้นในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นถือว่าเข้มข้นมากๆสำหรับคนที่ต้องการเฉพาะฉากสู้กันนะครับก็บอกไว้ก่อนเลยว่าในคลิปนี้นั้นก็เป็นการปะทะกันแค่1หรือ2กระบวนท่าสำหรับอีกาแปลกสามหัวสัตว์วิญญาณ ในตำนานที่เป็นสัตว์วิญญาณระดับ9กับไปหลี่ยู่เถียนชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็นั่นแหละครับ 1-2 กระบวนท่าปุ้มปุ้มจบแล้วนะครับหลังจากนี้จะเป็นเนื้อหาโดยละเอียดแล้วเนาะ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ท่ามกลางสายตาที่ตกตะลึงไปหลียู่เทียนนั้นอดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปที่ร่างนั้นและตะโกนขึ้นในทันทีว่าเฮ้นี่มันเหลือจะเชื่อเหลือเกินสัตว์อสูรสัตว์วิญญาณระดับจักรพรรดิในตำนาน9ระดับของสัตว์วิญญาณอีกาแปลกสามหัว มองดูทั้งหมดนี้นะครับทุกคนนั้นต่างก็รู้สึกตกตะลึงใบหน้าของพวกเขาและร่างกายนั้นเต็มไปด้วยความสั่นเทาจากนั้นเขา1ใน9 1ใน3ราชาดาบที่อยู่ที่นี่นั้นไปหลียู่อยู่นั้นอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาทันทีว่า ท่านบรรพบุรุษใช่แล้วดูเหมือนว่าท่านจะพูดถูกสิ่งนี้นั้นคือสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในตำนานจักรพรรดิของเหล่าสัตว์จักรพรรดิของเหล่าสัตว์วิญญาณ อีกาแปลกสามหัว ข้าไม่คิดเลยว่าสิ่งนี้นั้นมันจะมีอยู่จริง ข้าคิดนั้นข้าเพียงคิดว่าในอดีตมันเป็นแค่ตำนาน มันเหลือเชื่อมากสัตว์วิญญาณระดับ9อยู่ในหุบเขาเทียนโม่งั้นเหรอ ใบหน้าของผู้คนนะครับเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นไปหลียู่หยุนหนึ่งในราชาดาบที่อยู่ที่นี่นั้นอดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปที่จัวฟานที่ยืนอยู่ด้านล่างด้วยสายตาที่ประหม่าเขานั้นอดไม่ได้ที่จะพูดต่อในทันทีว่า สัตว์วิญญาณระดับ9นี้ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของเหล่าบรรดาสัตว์ร้าย ไม่ว่าใครหรือผู้ใดในอดีตนั้นข้าเคยได้ยินว่าพวกเขานั้นล้วนแล้วแต่ต้อง หลีกเลี่ยงและไม่มีใครแม้แต่สักคนเดียวที่กล้ายั่วยุ ในประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของทวีปทั้ง5ของเรานั้นข้าได้ยินมาว่าแม้กระทั่งชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในทวีป ทั้ง5รวมไปถึงผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของทวีปทั้ง5ในอดีตนั้นก็ยังมีความสามารถและความแข็งแกร่งด้อยกว่าสัตว์วิญญาณระดับ9ในตำนานนี้ บัดนี้นั้นข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสัตว์วิญญาณระดับ9นี้จะอยู่ภายใต้คำสั่งของจั่วฟานภูเขาเทียนโม่นี้เราไม่ควรยุ่งด้วยจริงๆตอนนี้นะครับไปลียู่หยุนนั้นเต็มไปด้วยความวิตกกังวลลำไส้ของเขานั้นก็ได้ปั่นป่วนใช่แล้วครับเขานั้นรู้สึกประหม่าและหวาดกลัวกับการมีตัวตนอยู่ของจั่วฟานและหุบเขาเทียนโม่เป็นอย่างมากเนื่องจากพลังที่เล่าขานกันมาในตำนานของสัตว์วิญญาณระดับ9นั้นยากที่จะมีผู้ใดนั้นสามารถทัดเทียมได้และวันนี้บรรพบุรุษของพวกเขาอย่างไปลียู่เทียนนั้นจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่กุญแจสำคัญคือตัวตนการมีอยู่ของหุบเขาเทียนโม่ที่ยังรู้นี้พวกเขาที่ไม่ได้ก้าวมายุ่งในโลกฆราวาสนั้นพวกเรานี้ทำดีหรือว่าคิดถูกแล้วไหมนะที่ ดันไปยุ่งกับสิ่งนี้การที่พวกเราอาณาจักรดาราดาบและทวีปจงโจทำให้จั่วฟานที่อยู่ในหุบเขาเทียนโม่นี้ขุ่นเคืองบางทีเราควรที่จะคิดใหม่ หากในอนาคต มีผู้อาวุโสระดับสูงของหุบเขาเทียนโม่นี้ปรากฏตัวออกมาเพื่อแก้แค้นข้าเกรงว่าแม้แต่บรรพบุรุษของเราไปลียู่เทียนเขาเองก็ยังยากที่จะรับมือด้วยเหตุนี้นะครับไปลียู่ยุนนั้นจึงรีบมองไปที่ทิศทางของบรรพบุรุษของตนอย่างไปลียู่เทียนในทันที อย่างไรก็ตามนะครับภายใต้สีหน้าที่เป็นกังวลราวกับว่า เหมือนจะรู้ว่าไปลียู่หยุนนั้นกำลังจะพูดอะไรไปลียู่เทียนนั้นอดไม่ได้ที่จะเผยรอยยิ้มขัดจังหวะและได้พูดออกมาในทันทีว่า ไม่ต้องห่วง เป็นเวลาหลายพันปีแล้วที่ข้านั้น เฝ้ารอใครสักคนข้านั้นอยากตามหาคู่ต่อสู้ที่สามารถมอบความพ่ายแพ้ให้แก่ข้าสักครั้งได้ในชีวิตแต่ข้านั้นอยู่มาเป็นนับพันพันปีกลับไม่เคยมีแม้แต่คนเดียวที่จะสามารถทำอะไรข้าได้ วันนี้นั้นไม่ว่าข้านั้น จะพ่ายแพ้หรือชนะการที่ข้านั้น ทำให้หุบเขาเทียนโม่และตั้งตัวเป็นศัตรูกับจัวฟาน วันนี้นั้นข้ากลับรู้สึกว่าตัวเองนั้นดีใจมากๆที่ได้เห็นสัตว์วิญญาณระดับ9อีกาแปลกสามหัวในตำนานนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาดูกันสิว่าระหว่างข้ากับมันสัตว์วิญญาณในตำนานนี้ใครจะแข็งแกร่งกว่า ยังคงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นนะครับเขานั้นไปลียู่เทียนนั้นจ้องมองไปที่ร่างอันมหึมาของอีกาแปลกสามหัวตอนนี้นั้นกล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่าเขานั้นดีใจจนเนื้อเต้นที่จะได้พบศัตรู ที่สมน้ำสมเนื้อนั่นเอง ในเวลานี้นะครับเมื่อได้ยินคำพูดของไปลียู่เถียนที่กำลังตื่นเต้นอยู่กับ ฉากตรงหน้าเขาไปลียู่หยุนนั้นอดไม่ได้ที่จะจ้องมองด้วยความกังวลและพูดขึ้นในทันทีว่า บรรพบุรุษ อันนี้นั้นมันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆขนาดนั้นกุญแจสำคัญคือใครกันล่ะที่จะสามารถเอาชนะมันได้อย่างแน่นอน ไม่รอช้านะครับไปลียู่เถียนนั้นตะโกนกลับมาในทันทีไม่ต้องบอกก็รู้ข้านั้นจะเป็นคนจัดการมันเอง ดีเหลือเกินที่วันนี้นั้นข้าได้พบกับเจ้าอีกาแปลกสามหัวเจ้านั้นทำให้ข้าไม่รู้สึกเหงาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ยังคงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งนะครับเจียนซุนผู้ไร้พ่ายไปลียู่เถียนนั้นยังคงมองไปที่อีกาแปลกทั้งอีกาแปลกสามหัวด้วย ความตื่นเต้นตอนนี้นั้นเขารู้สึกพึงพอใจเป็นอย่างมากในมือของเขานะครับตอนนี้1 ใน 5ดาบศักดิ์สิทธิ์อย่างดาบผ่าฟ้านั้นก็ได้มีแสง วาบวับออกมาเขานั้นสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังที่รุนแรงราวกับว่ามันนั้นดีใจมากที่จะได้เจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ ตอนนี้นะครับเขาไปลียู่เถียนไม่รอช้ากำดาบแน่นและได้ปลดปล่อยคลื่นพลังที่รุนแรงออกมาความน่าเกรงขามที่ทรงปานนี้พวยพุ่งออกมาจนผู้คนทุกคนที่อยู่ในที่นี้นั้นสามารถรับรู้ได้ในขณะนี้นะครับขณะที่ไปลียู่เถียนปลดปล่อยคลื่นโมเมนตัมที่รุนแรงนี้ท้องฟ้านั้นก็ได้เปลี่ยนสีอีกครั้ง สายฟ้าเปลวเพลิงระเบิดทะเลของคลื่นพลังสีม่วงนั้นก็ห้อมล้อมทั่วท้องฟ้าตอนนี้นั้นทั่วทั้งท้องฟ้านะครับเต็มไปด้วยความปั่นป่วนราวกับว่าคลื่นพลังที่ไปลียู่เถียนนี้ปลดปล่อยออกมานั้นมันแทบจะ ครอบครองท้องฟ้านี้ทั้งหมดราชาดาบทั้งสามนะครับอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงด้วยแรงกดดันนะครับและความน่าเกรงขามของพลังอันยิ่งใหญ่จากไปลียู่เถียนที่ปลดปล่อยออกมานี้ทำให้พวกเขานั้นอดไม่ได้ที่จะตกใจเป็นอย่างมากใช่แล้วครับพวกเขานั้นไม่เคยเห็นแม้แต่ครั้งเดียวว่าชายคนนี้บรรพบุรุษของตนนั้นได้ใช้พลังขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ไม่ใช่ว่าเขานั้นไม่ได้ใช้พลังมากขนาดนี้หรือคิดที่จะทุ่มสุดกำลังเพียงเพราะว่าในอดีตนั้นเขาไม่สามารถหาคู่ต่อสู้ที่ทำให้เขาเอาจริงได้ต่างหากในวันนี้นะครับในที่สุดเขาไปลียู่เถียนนั้นก็ได้เผชิญหน้ากับสุดยอดจักรพรรดิราชาแห่งสัตว์วิญญาณที่อยู่ในโลกมนุษย์อีกาแปลกสามหัว9ระดับของ สัตว์วิญญาณเขานั้นจะสามารถทุ่มสุดกำลังได้สักที นี่อาจจะเป็นความเพลิดเพลินครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนที่ชอบการต่อสู้อย่างไปลียู่เถียนอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับคนที่ต้องการที่จะเจาะทะลุคอขวดเพื่อก้าวข้ามนะครับทุกสิ่งอย่างที่อยู่บนโลกนี้ไปยังจุดสูงสุด อีกาแปลกสามหัวนะครับเขาเองก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากจ้องมองไปที่ร่างของมนุษย์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าตอนนี้นั้น ภายใต้สีหน้าของอีกาแปลกสามหัวนั้นก็เริ่มจริงจังขึ้นพูดตามตรงเลยว่าแม้กระทั่งก้าวระดับของสัตว์วิญญาณหรือว่าสัตว์วิญญาณระดับก้าวนี้นั้นเขายังไม่เคยเห็นมนุษย์คนใดที่ทรงพลังได้ขนาดนี้มันเป็นไปได้อย่างไรที่จะจินตนาการได้ว่ามนุษย์คนหนึ่งนั้นมีพลังมากมายได้ขนาดนี้ ไปลียู่เทียนนะครับสมควรแล้วที่ได้รับชื่อของชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกแม้กระทั่งตัวตนของราชาแห่งเหล่าสัตว์ร้ายนั้นก็ยังรู้สึกหวาดหวั่นในเวลาเดียวกันนะครับโอหยางหลิงเตียนชายที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปทางเหนือนั้นอดไม่ได้ที่จะตกตะลึงและจ้องมองไปที่ร่างกายของอีกาแปลกสามหัว ดวงตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและแล้วนะครับไปลียุโทษทีครับและแล้วโอหยางหลิงเตียนก็หันไปจ้องมองจัวฟานเขานั้นอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นในทันทีว่า จัวฟานนี่เจ้า ในหุบเขาเทียนโม่ของเจ้านั้นมีสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเทียบเท่ากับพระเจ้า มีสิ่งมีชีวิตที่เทียบเท่ากับพระเจ้ามากมายขนาดไหนมันยังมีอีกหรือไม่ตัวตนที่น่าหวาดหวั่นในภูเขาเทียนโม่ ในเวลานี้นะครับจัวฟานนั้นยังคงมีสีหน้าที่เคร่งขรึมจัวฟานจ้องมองไปที่ ไปลียู่เทียนและก็ อีกาแปลกสามหัวที่กำลังจะเข้าปะทะกันเขานั้นไม่ได้ตอบคำถามนี้แต่อย่างใด เขายังคงให้ความสนใจกับไปลียู่เทียนนะครับที่ปลดปล่อยพลังที่รุนแรงออกมาว่ากันว่าผู้คนนั้นยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งมีความโลภและมีศักดิ์ศรีมากขึ้นการที่พวกเขานั้นจะต้องหวาดหวั่นหรือเกรงกลัวการสูญเสียสิ่งใดๆไปวันนี้นั้นเขาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในหมู่มวลมนุษยชาติไปลียู่เทียนนี้กลับแตกต่างออกไป หากเป็นคนแก่ทั่วไปพวกเขานั้นคงจะต้องรู้สึกหวาดกลัวอย่างแน่นอนพวกเขาจะต้องกลัวการสูญเสียและความพ่ายแพ้สำหรับไปลียู่เทียนนี้ถือได้ว่าเขามีคุณสมบัติที่จะเป็นราชาเขานั้นหาได้ยากในโลกในเวลานี้นั้นเขากลับกล้าท้าทายจักรพรรดิของเราสัตว์ร้ายที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกโดยที่ไม่หวาดหวั่นหรือว่ากลัวว่าตนเองนั้นจะสูญเสียอะไรไปคนแบบนี้ สมแล้ว เขานั้นสมควรที่จะได้รับชื่อของชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก จัวฟานนะครับยังคงรู้สึกชื่นชมจากภายในเมื่อเห็นการ ที่ไปลียู่เทียนนั้นเขาไม่ได้หวาดหวั่นและยังคงดีใจและพร้อมที่จะเข้าปะทะกับอีกาแปลกสามหัวบอกได้เลยว่าจัวฟานยังคงชื่นชมต่อและอดที่จะ นึกไม่ได้ว่าเมื่อเทียบกับเราผู้ที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในสี่ทวีปอย่างโอหยางหลิงเตียนหมู่หลงลี่สร้างกวนเฟยเซียรวมไปถึงผู้โสลานมังกรคู่นั้นไปลียู่เทียนนี้ถือว่าดีกว่ามากจัวฟานนะครับยังคงจ้องมองไปที่อีกาแปลกสามหัวและก็ชายชราที่ยืนอยู่ในอากาศตอนนี้นั้นจัวฟานนั้นก็ได้กวาดสายตาไปยังข้างหลังของไปลียู่เทียนและก็จ้องมองไปที่ราชาดาบทั้งสามที่ยืนอยู่ ด้านหลังของไปลียู่เทียนด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยาม เอาละสิครับ ในเวลานี้บอกได้เลยว่าคู่ต่อสู้ของเขาจัวฟานนั้นมิใช่ราชาดาบทั้งสามอีกต่อไปคู่ต่อสู้ของจัวฟานในวันนี้ที่จัวฟานเห็นอยู่ในสายตานั้นมีเพียงแต่เจียนซุนผู้ไร้พ่ายไปลียู่เทียนเท่านั้นเมื่อเทียบพลังของไปลียู่เทียนกับราชาดาบทั้ง9นั้นแน่นอนครับมันต่างกันราวกับฟ้ากับเหวผู้แข็งแกร่งใน หมู่มวลมนุษยชาตินี้นั้นล้วนแล้วแต่ต้องขี้อายและหวาดหวั่นเมื่อประสบพบเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง แต่ว่าไปลียู่เทียนนี้นั้นเขากลับแตกต่างออกไปชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้นั้นกลับตื่นเต้นเป็นอย่างมากนี่คือความแตกต่างระหว่างผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงและผู้แอดอ่อนแอ ไม่รอช้านะครับ โอหยางหลิงเตียนนั้นหันมาทิศทางของจั่วฟานและก็ได้ถามคำถามขึ้นอีกครั้ง จั่วฟาน ในอนาคตนั้นข้าอยากจะรู้ว่าสถานที่ตั้งของภูเขาเทียนโม่นั้นมันอยู่ที่ไหนบนโลกนี้กันแน่ข้านั้นสามารถติดตามเจ้ากลับไปยังสถานที่แห่งนั้นได้หรือเปล่า โอหยางหลิงเตียนนะครับก็ได้จ้องมองไปที่จั่วฟานและก็ได้ถามขึ้น ยังคงเช่นเคยนะครับจั่วฟานมิได้ตอบนะครับเขานั้นยังคงจ้องมองอยู่ที่ทิศทางด้านบนเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งนี้ไปโอหยางหลิงเตียนผู้ที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในทวีปทางเหนือนั้นก็รู้ตัวในทันทีเขารู้แล้วว่าจั่วฟานนั้นไม่ได้สนใจคำถามของพวกเขาเขาจึงเลือกที่จะถามต่อ ไป โอหยางหลิงเตียนนะครับก็เลยหันไปมองร่างที่น่าหวาดหวั่นและร่างที่น่าทรงพลังของอีกาแปลกสามหัวตอนนี้นั้นพวกเขารู้สึกมีความสุข เป็นอย่างมากไม่เพียงแต่โอหยางหลิงเตียนมูหลงลี่สร้างกวนเฟยเซียงและผู้คนอื่นๆเองก็รู้สึกมีความสุขมากที่ก้าวระดับของสัตว์วิญญาณใช่แล้วครับสัตว์วิญญาณระดับเก้าในตำนานนี้นั้นอยู่ฝ่ายเดียวของพวกตนในวันนี้นั้นต่อให้เป็นไปลียู่เถียนชายผู้ไร้พ่ายบอกได้เลยว่ายังไงมันก็จะต้องพ่ายแพ้ และแล้วนะครับตอนนี้นั้น เมื่อเหลือบมองพวกเขานะครับจั่วฟานนั้นกลับส่ายหัวด้วยรอยยิ้มจั่วฟานนั้นก็ยังคงจ้องมองไปที่ทิศทางของผู้คนอีกครั้งอันที่จริงนะครับสำหรับความคิดและก็คำพูดของเหล่าผู้นำระดับสูงจากสี่ทวีปอย่างโอหยางหลิงเตียนที่พูดขึ้นว่านั้นการที่ได้สัตว์วิญญาณระดับเก้ามาอยู่ใน เป็นพันธมิตรและต่อให้เป็นไปลียู่เถียนเนี่ยจะชนะก็นั่นแหละครับจั่วฟานก็ส่ายหัวปฏิเสธไปในทันที บอกได้เลยว่าอันที่จริงนั้นเขาไม่ควรประมาทเพราะว่าสำหรับชายที่ มีเกียรติและศักดิ์ศรีผู้ที่เป็นดังวีรบุรุษนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่บอกได้เลยว่าความเป็นกับความตายนั้นมันอยู่ห่างกันแค่นิดเดียว สิ่งนี้นั้นไม่มีอะไรการันตี 100% ว่าชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดของไปลียู่เถียนจะสามารถ พ่ายแพ้หรือว่าชนะได้ความเป็นความตายผลของการต่อสู้นั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แน่นอนครับในตอนนี้นั้น จั่วฟานนั้นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกได้ถึงก้นบึ้งของหัวใจเขานั้นจ้องมองไปที่ร่างของอีกาแปลกสามหัวอีกครั้ง เมื่อเห็นร่างที่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับอีกาแปลกสามหัวในตำนานนั้นจั่วฟานเขารู้สึกว่าเหมือนกับตัวเองนั้นได้เปิดประตูอีกบานหนึ่งจั่วฟานนั้นรู้สึกราวกับว่าตนเองนั้นได้บรรลุไปอีกขั้นในด้านของสภาพจิตใจนั้นตอนนี้ประตูบานหนึ่งได้เปิดขึ้นตอนนี้นั้นมี สีของดอกกุหลาบจางๆนะครับปรากฏขึ้นและบานสะพรั่ง ในเวลานี้นั้นบอกได้เลยว่าทุกคนต่างก็จ้องมองไปที่เหตุการณ์ตรงหน้าซึ่งจะเป็นการต่อสู้ของสองสุดยอด ที่สุดของโลกใบนี้ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ เนื้อหาของพ่อบ้านราชาปีศาจตอนที่ 1082 นะครับเนื้อหา 99% ที่พูดในคลิปนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาที่มาจากปลายปากกาของอาจารย์ล้วนๆจริงๆเนื้อหานะครับอันนี้แค่ครึ่งตอนนะครับเนื่องจากในตอนที่แล้วเนี่ย1080 กับ 1081 เนี่ยมันกินเนื้อหาของ 1082 มาสัก20 บรรทัดได้นะครับแล้วก็อันนี้15 นาที จากเนื้อหาครึ่งตอนก็มันจะอยู่ที่เรทปกติเนาะก็คือตอนนึงเนี่ยถ้าสั้นก็จะประมาณ15ถึง20 นาทีหรือถ้าเป็นเนื้อหาปกติก็จะอยู่ที่25ถึง30 นาทีเนาะเนื้อหาทุกตอนทุกคำพูดที่พูดไปนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะคิดเห็นยังไงจะรู้สึกว่ามันกระชับหรือไม่กระชับเราบอกชัดเจนนะครับว่าเนื้อหาของเรานี้เป็นการ ทำตัวเต็มไม่ใช่การสรุปก็เข้าใจนะครับว่าบางคนอยากได้เนื้อหาที่สั้นกระชับแต่ก็นั่นแหละครับแต่ละช่องมีแนวทางของตนเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับจะชอบแบบไหนก็ไม่ว่ากันแต่ก็ ควรที่จะ คิดได้ดีนะครับตอนที่จะคอมเมนต์เนี่ยเพราะว่าเราเองก็มีแนวทางของช่องเรา ในตอนนี้นะครับเนื้อหา 99% เนี่ย เป็นเนื้อหาที่ออกมาจากปลายปากกาของอาจารย์ในบางครั้งที่อาจารย์พยายามเล่านะครับเท้าความถ้าเป็นในอนิเมะเนี่ยมันง่ายครับทำภาพย้อนแล้วก็เป็นฉากการต่อสู้ของลูฟี่ในอดีตแล้วก็เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งแต่ในที่นี้นะครับมันเป็นนิยายก็ต้องสื่อออกมา ในรูปของตัวอักษรจากปลายปากกาซึ่งมันก็คือการเสพเนื้อหาอย่างหนึ่งนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกโอเคมาก มันคือเนื้อหานะครับมันคือเรื่องราวซึ่งสำหรับบางท่านที่รู้สึกว่ามัน เล่าไปเล่ามาเนี่ยครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องการแบบไหนในเมื่ออาจารย์สื่อมาแบบนี้โดยส่วนตัวแล้วหลายคนที่เป็นแฟนคลับของการ์ตูนหรือว่านิยายเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเข้าใจและชอบกัน ก็บางคนบอกว่าเอ้ยมีแต่น้ำก็เนื้อหาในตอนนี้มันมี แค่นี้ครับ แล้วจะให้ทำแบบไหนครับก็งงอยู่เหมือนกันเนาะและบางคนบอกว่าเหมือนลากก็เนื้อหาในบางตอนมันยาวอะครับจะ ให้ทำให้สั้นเหรอครับก็งงมากนั่นแหละครับไม่ว่ากันนะครับจะชอบแบบไหนแต่ก็นั่นแหละครับก็ขอความกรุณาเข้าใจในส่วนของ เนื้อหาที่เราอยากนำเสนอออกมาเราอยากนำเสนอเนื้อหาแบบละเอียดนะครับพยายามเก็บรายละเอียดยิบย่อยในการต่อสู้ครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันสู้กันจริงๆเนี่ยมันฟันกันแค่ 2-3 ทีอะครับ ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องราวความหมายความหวาดหวั่นเห็นไหมครับผู้คนนั้นรู้สึกตกตะลึงไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของราชาดาบรู้สึกหวาดกลัวคิดว่าตัวเองนั้นไม่ควรยุ่งกับจั่วฟานในฝั่งของโอหยางลิงเตียนชายที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปทางเหนือเองเขาก็ รู้สึกว่าเอ้ยภูเขาเทียนโม่นี้มันช่างยิ่งใหญ่แล้วภูเขาเทียนโม่นี้อยู่ที่ไหนบนโลกซึ่งถ้าเป็นคลิปสรุปเนี่ยเราสามารถทำข้ามไปได้เลยครับ เดี๋ยวครับ ฟันกันช่วงช้างช่วงช้างจบครับจบตอนแค่นั้นเลยก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรแล้ววันนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะก็น่าจะลงเร็วๆนี้เนาะเพราะว่าเนื้อหาในตอนนี้นั้นมันเป็นแค่ครึ่งตอนซึ่งใช้เวลาแค่15นาทีในส่วนของเฉพาะเนื้อหาจริงๆที่มาจากปลายปากกาครึ่งตอนเนาะเดี๋ยว 1083 นะครับหน้าปกพร้อมอ่านไว้พร้อมแล้วเดี๋ยวมาลงให้ตามหลังอย่างแน่นอนส่วนจะช้าจะเร็วก็เดี๋ยว ดูวันและเวลาว่างอีกทีนะครับจะลงให้เร็วที่สุดนะครับง่ายๆก็ไม่อยากให้เพื่อนๆคอยนานนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่เข้าใจแนวทางในการทำช่องและก็ขอบคุณทุกๆท่านที่คอมเมนต์